เปิดคำสัญญาของรถเมล์ถึงพ่อแม่ ในวันที่ต้องออกเรือนมีครอบครัว เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรคนเก่งรถเมล์ คะนึงนิจแฟนหนุ่มนอกวงการบอลสุเมธที่จัดขึ้นณบ้านพักนายเลิศเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นมีเพื่อนๆพี่ๆทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีเพียบ หลังจากนี้จะมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในวันที่ 19 ธันวาคมที่เขาใหญ่ในทีมโบฮีเมียนจะมีสไตล์แบบสนุกสนานเป็นงานปาร์ตี้เป็นงานฉลองมงคลสมรสมีความสนุกสนานไม่มีพิธีการล่าสุดสาวรถเมล์ก็ได้เปิดภาพสุดซึ้งชวนน้ำตาไหลในวันที่ต้องจากห่างอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่สาวรถเมล์ก็ได้สวมกอดท่านทั้งสองคนพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่ารักป๊านะคะหนูยังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ได้ไปไหนไกลไม่เหงาไม่ร้องไห้นะและขอบคุณมามีที่ดูแลหนูอย่างดีตลอดเวลาที่ผ่านมาวันนี้หนูแค่เปลี่ยนที่อยู่แต่ยังคงแวะเวียนไปหาไปเที่ยวด้วยกันและยังไปถ่ายรายการด้วยกันอยู่เหมือนเดิมนะคะรักหม่าม้า